มา สวัสดีครับ ก็มาต่อกัน EP ที่เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เนาะ ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่ รีวิวแบบกากๆก็ต่อจากกูริโกะแล้วกันเมื่อคลิปที่แล้ว นี้ผมก็แยกมาเป็นอีกคลิปหนึ่ง เป็นมุรุตะโชโกะ มุรุตะโชโกะนะครับ งานนี้สวยจริงยอมรับ เป็นงานที่ชอบ เป็น งานคอลล่า เนาะ เป็นเวอร์ชันคอลล่ามาแกะเลยดีกว่า มุรุตะโชโกะ สวยงามอันนี้สวยงามตัวนี้คืออยากได้มานานแล้ว แล้วไป ได้ราคามาที่ ต้องการก็เลยจับต้องได้ นะดูก่อนเลยอ่ะ เป็น เดี๋ยวจะเปิดลายใหม่จะเริ่มเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มสะสมเริ่มบูโซแล้วนะ เพราะว่าซูซูรัน ก็มีเกือบจะครบแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มเปิดลายใหม่เป็นมุรุตะโชโกะ ไปเราไปกรีดกัน กรีดแพ็ค กรีดไม่อันนี้เก็บแน่นอนตัวนี้ 100% เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สวยที่สุด ของโชโกะและที่ผมชอบที่สุดนะ มันมีอีกเวอร์ชันหนึ่ง เป็นโชโกะถือหมวกกันน็อก แต่เวอร์ชันนั้นราคาจับไม่ค่อยถึง อนาคตอาจจะจับถึงนะ ก็อยู่ที่อนาคตแต่ว่าเวอร์ชันนี้คือ ผมชอบที่สุดแล้วเวอร์ชันนั้นก็สวยสวยแหละแต่ว่า ถือหมวกกันน็อกมันแปลกๆไงไม่รู้ มันมองไม่ค่อยเห็นว่าเป็นหมวกกันน็อกมอง สำหรับผมมันคือแบบ เหมือนถืออะไรอยู่สักอย่างอ่ะมันไม่ใช่หมวกกันน็อกอ่ะเหมือนแบบไม่ได้ถือหมวกกันน็อกอ่ะ แต่เรื่องสีเรื่องอะไรเงี้ยการ detail มันโอเคเลย กรีดเสร็จละ กรีดแบบเละๆก็จะเร็วอย่างเงี้ยแหละครับ แผ่นออกมาเลย กลิ่นใหม่ กลิ่นใหม่กว่ากูริโกะเมื่อตัวที่แล้วอีกนะ กลิ่นใหม่กว่า เปิดมาได้กลิ่นมาเลยอะ ของมือหนึ่งจะมีเสน่ห์ตรงกลิ่นด้วยนะครับ กลิ่นมันคือกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นเคยไปเดินห้างพวกเซ็นทรัลนะเหมือนเราเข้าโซนกีฬา จะเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยโซนกีฬา ก็เนาะโมเดลก็ทำมาจาก ยางบ้างอะไรบ้างสีอะไรอย่างเงี้ย เป็นงาน PVC อะไรอย่างงี้มันก็ต้อง ใจเย็นเดี๋ยวให้ดู ไม่ต้องกอเยอะไม่ต้องกอเยอะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูรายละเอียดเยอะ ผ่านนะโอเค นี่ชนะปี 2002 2010 เนาะไม่รู้เห็นหรือเปล่าโอเค เอาเรือภาพพื้นหลัง ส่วนใหญ่ภาพพื้นหลัง ของแต่ละกล่องอ่ะส่วนใหญ่หาน้อยนะที่จะเป็นรูปคนยืนอยู่ส่วนใหญ่เป็นพวกฉากพวกอะไรอย่างนี้ ฉากหลังนี่เป็นมุราตะโชโกะซึ่งเป็น อันเดียวกันเลยเสื้อตัวเดียวกันเลย เขียนเหมือนกันเป๊ะ อย่างเหมือนกันเป๊ะ งานเป๊ะเลยนะ เนี่ยนะ เดี๋ยวก่อน กลิ่นใช้ได้ โอ้โห สุดยอดสุดจริง เวอร์ชันนี้สุดจริง กลิ่นแบบกระแทกหน้าแบบเหมือนน้ำหอมแบบกลิ่นแบบปึ้งเข้ามาเลย <laughs> นี่ ดู ไง เป็นไงล่ะ สวยนะ โห โอ้ perfect ชอบมากเลยงานอย่างเงี้ยแบบโอ้โห คือ เสียดายอย่างเดียวนะคอล่า ถ้าเป็นเวอร์ชันคอล่าเนี่ย ข้างหลังอะมันเป็นรูปกะโหลกก็จริงแต่มันไม่ได้เขียนว่าบูโซมันเขียนว่าเป็นคอล่า มันน่าจะเป็นคำว่าบูโซเสียอย่างเดียวเนี่ยตรงนี้แหละ แต่ว่าสำหรับผมผมไม่ซีเรียสแล้วเราตั้งโชว์ใครเขา ตั้งด้านหลังอะตั้งด้านหลังมอง ก็สวยอะไม่จำเป็นต้องเป็นบูโซแต่ถ้าอยากจะให้เป็นบูโซก็ เอาไปโมเสื้อใหม่ สีใหม่สกินหลังใหม่ได้ถ้าสำหรับคนที่ชอบ ไปเดี๋ยวเราไปกลับกล้องกันดูดีกว่านะนี่ เป็นไงล่ะ ยอดล่ะ สุดไหมล่ะ สวยจริง สวยจริงเลย โอ้โห แบบ แน่ งานเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะ Fuck it นี่ คอลล่า นี่ อาจจะมีรอยถลอกตำหนิจากโรงงานก็มี ก็เนี่ยที่เห็นใหญ่ๆแต่ถือโดยรวมถือว่าก็ใช้ได้ถือว่าโอเค แบบ detail แบบ นี่มาก นะ มุราตะโชโกะ โหสวยงามครับ บอกเลยว่าสวยงามจริง สุดจริง เปิดแฟลชให้เห็นชัดๆได้ไหม อ่ะ นี่ไม่เดียว นี่ สุดยอด ยอดครับ สวยงาม detail สี เห็นนะ ผมบอกแล้วว่างานมันโอเค งานดี โอเค มุราตะโชโกะ อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจาก กุริโกะ ฮานากิคราวแล้วนะ อยู่ไหนวะ นี่ก็คือตัวนี้แหละ รอบนี้มา2ตัว 2ตัว กับ1เสื้อ โอเค รอบต่อไปเหรอ รอบต่อไปที่มองอยู่ก็น่าจะเปิดลายบูโซแล้วเดี๋ยวเราวาง เดี๋ยวมันจะเป็น คลิปเดียวกัน คนละคลิปนะ นี่ ก็ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเปิดลายบูโซละ จะเริ่มทยอยเก็บบูโซละ สาวกบูโซ เตรียมรอชมได้เลย ต่อไปผมจะเริ่มสะสมบูโซแล้ว อาจจะมีซูซูรันมาบ้าง suzuran ขาดตัวเดียวตัวสำคัญเลยก็คือยาสุดะ ยาสุดะเป็น เขาเรียกว่าเป็นมือสองของซูซูรันภาคโบยะเลยนะ <laughs> เป็นมือขวาของโบยะฮารุมิจิยาสุดะ แต่ราคามือหนึ่งก็ หมื่นอัพ ทุก ประมูลทุกเสนอราคาหมื่นอัพหมด ทั้งมือสองมือหนึ่งมือสองก็มีประมาณเกือบเกือบหมื่น มี 7-8 พันก็มี แล้วแต่ตำหนิที่มันเป็นอ่ะ เขาก็จะกดราคาลงมา ถ้าตำหนิเยอะจะซื้อด่านะ สักวันผมต้องเป็นเจ้าของให้ได้ แต่ต้องรอก่อนนะ อาจจะต้องแบบ เลิกซื้อโมเดลไปสักประมาณ 5-6 เดือนอะแล้วถึงซื้อยาสุดะมือหนึ่งได้ แต่ตอนนี้ บุโซก่อนเลย เดี๋ยวตอนนี้ สั่งทำฉากsuzuran ให้เขาออกแบบให้ละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวฉากด้วย ฉากsuzuran พอฉากsuzuranเสร็จอาจจะเป็นฉากบุโซก็ได้นะ ไม่แน่ เพราะว่าสองแก๊งนี้เขา อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะ ไป เจอกันครับ EP หน้า บ๊ายบาย